العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته เรียนท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาวบัญฑิตา กลิ่นจำปา นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนดารุสสลามวิทยา สังกัดสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสุราษฎร์ธานี รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่มีโอกาสได้นำเสนอสุนทรพจน์ ภายใต้หัวข้อเรื่อง อิสลามกับสังคมพหุวัฒนธรรม อิสลามคือวิถีแห่งชีวิต แนวความคิดมุ่งสู่ทางสวรรค์ จากพุทธคริสต์พราหมณ์ฮินดูอยู่ร่วมกัน มีหันหลังตัดสัมพันธ์มิตรไมตรี เพราะเรามีศาสดาเป็นแบบอย่าง มีแนวทางสร้างความรักให้สุขี คุณลักษณะที่มุสลิมนั้นพึงมี เป็นผู้ที่นำสันติภาพสู่สังคม ทุกท่านคะ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ทรงพลานุภาพ พระองค์ทรงสามารถสร้างโลกใบนี้ให้มีเพียงมุสลิมผู้ศรัทธากลุ่มชนเดียว พระองค์ทรงสามารถทำให้เมืองเมืองนั้น มีเพียงกลุ่มคนที่มีวัฒนธรรมและความเชื่อเดียวกันเท่านั้นได้ แต่พระองค์ทรงประสงค์ให้เกิดความหลากหลายของกลุ่มชน วัฒนธรรม เชื้อชาติ และศาสนาสลับปะปนกระจายไปทั่วหนแห่ง เพื่อให้มนุษย์ได้เรียนรู้และเข้าใจกัน ดังที่ปรากฏในอัลกุรอาน สุเราะห์อัลฮุจุรอต โองการที่ 13 กาลัลลอฮุตะอาลา ยาอัยยูฮันนาสุอินนาคอลักนากุมมินซักริวะอุนซา วะญะอัลนากุมชุอูบัวะกบาอิละลิตะอารฟู ความว่า โอ้มวลมนุษย์ทั้งหลาย แท้จริงเราได้บังเกิดพวกเจ้าเป็นชายและหญิง และเราได้ให้พวกเจ้าเป็นชนชาติและเผ่าพันธุ์ต่างๆ เพื่อพวกเจ้าจะได้รู้จักกัน จากโองการอัลกุรอานข้างต้น แสดงให้เห็นว่า อิสลามส่งเสริมให้มนุษย์ยอมรับความหลากหลาย และอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจในความแตกต่าง โดยมิสร้างความแตกแยก พี่น้องคะ ธรรมนูญแห่งอิสลามไม่เคยแก้ไข และจะไม่มีการแก้ไข เป็นสิ่งการันตีว่า หากประชาชาติมุสลิมปฏิบัติตนตามทางนำที่ปรากฏในอัลกุรอาน สังคมแห่งนั้นจะสงบและร่มเย็น พี่น้องร่วมศรัทธาทุกท่านคะ ภารกิจสำคัญของมุสลิมไม่ใช่การเคารพกติกาสังคมเพียงหวังแค่เป็นพลเมืองโลกที่ดีเท่านั้น แต่การที่พระองค์ทรงประสงค์ให้มุสลิมได้อยู่ในสังคมพหุวัฒนธรรม ก็เพื่อการดะวะห์เพื่อแสดงสุนนะห์ของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สานต่อภารกิจท่านศาสดา เรียกร้องประชาชาติให้หันกลับมาสู่แนวทางอันเที่ยงตรง ดังที่ปรากฏในอัลกุรอาน สุเราะห์อัลอันบิยา โองการที่ 52 กอลัลลอฮุตะอาลา อินนะฮาซิฮิอุมมะตุกุมอุมมะตันวาฮิดะตันวะอะนะร็อบบุกุมฟะอ์บุดูน ความว่าแท้จริงนี่คือประชาชาติของพวกเจ้าซึ่งเป็นประชาชาติเดียวกันและข้าเป็นพระเจ้าของพวกเจ้าดังนั้นพวกเจ้าจงเคารพภักดีข้าเถิด และสุเราะห์อัลมุมินูนโองการที่52 กอลัลลอฮุตะอาลา อินนะฮาซิฮิอุมมะตุกุมอุมมะตันวาฮิดะตันวะอะนะร็อบบุกุมฟัตตะกูน ความว่าแท้จริงนี่คือประชาชาติของพวกเจ้าเป็นประชาชาติเดียวกันและข้าคือพระเจ้าของพวกเจ้าฉะนั้นพวกเจ้าจงยำเกรงต่อข้า จากโองการอัลกุรอานข้างต้นพระองค์ทรงสั่งใช้ให้มุสลิมเป็นผู้ที่มีความยำเกรงประพฤติตนเป็นแบบอย่างในทุกมิติของการดำเนินชีวิตเชิญชวนต่างศาสนิกสู่แนวทางอันเที่ยงตรงเพื่อให้เกิดความเป็นเอกภาพไม่ใช่หลอมรวมเข้าหาวัฒนธรรมสากล ทุกท่านคะอิสลามท่ามกลางพหุวัฒนธรรมแน่นอนว่าเรามีวิถีที่แตกต่างไม่ใช่ว่าเรานั้นจะแตกแยกอิสลามส่งเสริมให้แสวงจุดร่วมแต่ต้องสงวนจุดต่างในฐานะประชาชาติของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเราจำเป็นต้องแสดงจุดยืนและออกห่างจากสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากสุนนะห์หรือสิ่งที่ท่านศาสดาปฏิบัติไว้แม้สิ่งนั้นถูกเรียกว่าวัฒนธรรมมิใช่พิธีกรรมทางศาสนา แต่ในปัจจุบันยุคที่ทุกคนมีสื่ออยู่ในมือยุคที่ต่างส่งสารกันได้ง่ายดายเรากลับมองเห็นมุสลิมไหลตามวิถีสังคมอวดโฉมเช็คอินตามกระแสในทุกเทศกาลเข้าถึงทุกวัฒนธรรมอย่างภูมิใจและเปิดเผยมากกว่าการเห็นมุสลิมเรียกร้องพี่น้องสู่แนวทางอันอิสลามทั้งทางตรงและทางอ้อมและเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าภาพจำของต่างศาสนิกที่มีต่อมุสลิมส่วนใหญ่คือมุสลิมไม่กราบไหว้พระพุทธรูปแต่สามารถเจอได้ในงานวัดมุสลิมไม่บูชาพระเยซูแต่ยังส่งเมอรี่คริสต์มาสหากันได้มุสลิมไม่ได้บูชาพระแม่คงคาแต่กลับเห็นเช็คอินงานลอยกระทงมุสลิมไม่รับประทานเนื้อหมูแต่อย่างอื่นทานได้หมดนับเป็นสิ่งที่เจ็บปวดยิ่งสำหรับสังคมมุสลิม พี่น้องร่วมศรัทธาทุกท่านคะอิสลามคือวิถีการดำเนินชีวิตที่สมบูรณ์มีแบบแผนการปฏิบัติตนในทุกมิติเราจะต้องนำสารสู่สังคมด้วยมารยาทที่ดีงามมีความอดทนหลีกเลี่ยงความก้าวร้าวความรุนแรงอย่าได้วิพากษ์ด่าทอขนบธรรมเนียมและแนวปฏิบัติของศาสนาอื่นทั้งกายและวาจาดังพระดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทรงตรัสไว้ในอัลกุรอานสุเราะห์อัลกาฟิรูนโองการที่6 กอลัลลอฮุตะอาลาละกุมดีนุกุมวะลียดีนความว่าสำหรับพวกท่านก็คือศาสนาของพวกท่านและสำหรับฉันก็คือศาสนาของฉัน พี่น้องคะ โองการอัลกุรอานข้างต้น ได้กำชับและย้ำเตือนมุสลิมแล้วว่า มุสลิมจะไม่ล่วงเกิน ไม่ก้าวก่ายหลักคำสอนของต่างศาสนา และมุสลิมจะต้องดำรงตนอยู่ในวิถีของพระผู้เป็นเจ้านำมารยาทนำคุณลักษณะที่มุสลิมพึงมี ไม่ว่าเรื่องการให้เกียรติต่อผู้อื่น การค้าอย่างสุจริตและเที่ยงธรรม การแบ่งปันของใช้ให้แก่เพื่อนบ้าน การเยี่ยมเยียนผู้ป่วย การยิ้ม และการให้อภัยเป็นต้น เพื่อเป็นสะพานสู่ความสมานฉันท์และความสงบร่มเย็น ทุกท่านคะ มันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเอาจริงเอาจังและผนึกกำลัง พร้อมปลูกฝังจริยธรรมอิสลามให้แก่เยาวชนคนรุ่นหลัง ผ่านระบบการศึกษา รวมถึงการสร้างความสัมพันธ์ สร้างภาพลักษณ์อันงดงามให้ประจักษ์แก่สายตาประชาชาติ เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นได้หันกลับมาสู่แนวทางอันเที่ยงตรง ภายใต้สังคมแห่งพหุวัฒนธรรม วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์